ซื้อสลากออมสินพิเศษ1ปี500,000บาทกาลันตีผลตอบแทนทุกงวดรวม5,800บาทถูกรางวัลไหนบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาชมกันฝากกดไลค์กด s ับส cri b ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตัวสลากออมสินนะครับพิเศษ1ปีเนี่ยตอนนี้นะครับออมร้อยชิงร้อยล้านนะครับรางวัลพิเศษเริ่มที่จะฝากกันได้นะครับตั้งแต่เดือนเมษายนเลยนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรางวัล1ล้าน1 0 0ล้านบาทนะครับไม่ธรรมดาเลยสำหรับรางวัลพิเศษนะครับผู้ฝากสลากออมสินพิเศษดิท่าน1ปีและแบบสลากออมสินพิเศษ1ปีแบบไปสลากนะครับรางวัลพิเศษ ออกจำนวน2ครั้งด้วยกันครั้งที่1นนะครับจำนวน30รางวัลในเดือนพฤษภาคม2568เป็นเงินรางวันนะครับ1ล้านบาทจำนวนรวมรางวัลคือ30ล้านบาทนะสารางวัลด้วยกันแล้วก็ครั้งที่2ก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวจบนะครับก็คือเงินนะครับรางวัลพิเศษ70ล้านบาทนะรวมเป็นสามเ รางวาลัลรวมมูลค่า100ล้านบาทหครั้งที่2นี่70ล้านบาททีเดียวเลยนะจริงๆผมอยากให้ซอยย่อยนะจะได้มีโอกาสลุ้นๆกันเยอะๆขึ้นนะครับหลายๆคนจะได้เป็นเศรษฐีกันหลายๆคนเนาะนะ,ะในรูปแบบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกรางวัลพิเศษครั้งที่1ต้องเป็นผู้มีผู้ฝากสลากออมสินพิเศษที่ท่าน1ปีนะครับ หรือสลากออมสินพิเศษ1ปีใบสลากนะครับระหว่างวันที่1เมษาย,ยน2568ถึงวันที่15พฤษภาคม2568นะครับคือต้องฝากระหว่างนี้นะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราเคยซื้อ,อไว้เมื่อปีที่แล้วหรือซื้อ,อไว้ในตอนอก่อนมีนาคม68แเนี่ยแล้วเราก็หวังที่จะถูกรางวัลพิเศษด้วยไม่ใช่นะครับอันนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่นะครับนะสำหรับรางวัล สำหรับคนที่อยากจะลุ้นรางวัลพิเศษนะครับส่วนครั้งที่2ต้องเป็นผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษที่ท่าน1ปีหรือแบบสลากแบบใบสลากนะครับตั้งแต่วันที่1เมษายนถึง15กรกฎาคม2568ก็คือในวันนี้วันที่1เมษายนเราเริ่มซื้อกันได้เลยนะครับสลากออมสินพิเศษนะครับหปีนะจำนวนเพราะนั้นได้ลุ้นเลยนะจำนวน31หลัางวัน กำหนดการออกรางวัลครั้งที่1เนี่ยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษคือวันที่16พฤษภาคม2568 30รางวัลแล้วก็ครั้งที่2วันที่16กรกฎาคม2568จำนวน1รางวัลน,นั่นเองนะครับธนาคารเอ,เองจะนะครับแจ้งนะครับผลการออกรางวัลน,นะครับผ่านเว็บไซต์แล้วก็ส่งจดหมายให้มารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับที่ธนาคารออมสินนั่นเองนะครับ สำหรับสลากออมสินพิเศษ1ปีนะครับในงวดนี้นะครับของ1ปีแบบใบสลากนะครับจะเป็นงวดที่614และสลากที่ท่านนะครับ1ปีนะครับจะเป็นงวดที่613นะครับลุ้นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทยังคงเหมือนเดิมนะ แล้วก็รางวัลอื่นๆอ,อ,อีกมากมายแล้วก็ดอกเบีย้ยบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีฝากครบอายุจะได้เงินต้นและดอกเบีย้ยเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัตินั่นเองนี่คือข้อดีนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้ลุ้นรางวัลได้อัตาดอกเบีย้ยด้วยอ่เดี๋ยวเราไปดูสลักออมสินกัน จุดเด่นของสลากนะครับเราจะมาพูดสลากดีท่านนะครอบคุมทั้งใบสลากและแบบดีท่านเลยก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับเงินต้นไม่หายแถมได้รุ่นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลน,นะครับทองคําแท่งหนัก10กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอปไมโมนะครับง่ายๆตัวสลากด,ด้วยตัวคุณเองนะครับหรือ อรอนะ <S <S เงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทําได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับรักเกณ์และเงื่อนไขนะครับระยะเาการฝากสลากออมสินพิเศษ1ปีตั้งแต่วันที่1เมษายน2568เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เบิร์บัญชีบุคคลธรรมดายอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทอายุของสลากนะครับ1ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล12ครั้งราคาขายหน่วยละ100บาท รายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบ1ปีจะได้รับดอกเบี้ย0.2บาทต่อหน่วยนะครับหรือร้อยละ0.2ต่อปีนะครับ20สตางค์นั่นเองนะต่อหน่วยอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขาการฝากฝากไม่ครบ6เดือนหักส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากครบ6เดือนไม่ครบ1ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ซื้อสลากออมสิพิเศษ1ปีซื้อ5,000 500, 0 0บาทจะได้รับ5,000หน่วยนะครับ5,000หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัลทุกงวดนะครับเลขท้าย3ตัวเลขละ80บาทจำนวน5หมายเลขด้วยกัน80คูณ5ก็400บาท400คูณ1คูณ12นะครับเท่ากับ4,800บาทนี่คือได้100%นะครับเป็นรางวัลที่คือซื้อ5,000 500, 0 เรียงกันเนี่ยยังไงก็ถูก100%เนะครับเพราะมันจะครอบคุมตัวเลขที่เลขท้าย3ตัวที่จะถูกนะครับทั้งหมด5ใหมายเลขด้วยกันครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100บาท2 5 20สตางค์นะครับคูณ5,000หน่วยเท่ากับ5 1 0 0 0 0บาทถูกเราทุกงวด400คูณ12ก็4,800บาทนะครับ5 1ส0 0นบาทบวก4,800บาทเท่ากับ5 5 8 0 0บาทนะครับเอาเฉพาะผลตอบแทนผลตอบแทนดอกเบี้ย1,000นะครับบวกตัวที่ถูกรางวัล4,800บาทเป็น5,800บาทนั่นเองนะครับวิธีการนะครับวิธีการซื้อสำหรับสลักดิจิตัลนะครับใช้หลักการได้ทุกทุก ทุกสลากออมสินเลยนะครับไม่ว่าจะ1ปี2ปีนะครับใช้หลักการเดียวกันได้เลยก่อนอื่นเข้าแอปไมโมก่อนนะครับแอปไมโมเลือกสลักดิกจิทัลนะครับมันจะมาสู่หน้านี้นะครับจะมีสลักดิกจิทัลหนึ่งปี2ปีนะครับก็เลือกเอาว่าจะออมนะครับสลากดิกจิทัลนะครับตัวไหนอันนี้ผมคลิกเข้าไป2ปีนะครับ ข้างล่างมันก็จะมีสลักที่ท่านที่เคยซื้อไว้นะครับมีประวัติการถอนประวัติการขายนะครับเมื่อครบสลาก cover. มันจะโอนเงินเข้าบัญชีนะกดเข้าไปในสลักกดเข้าไปในสลักที่ท่านห่าสองปีนะครับแล้วก็เลือกซื้อนะครับกดคําว่าซื้อสลากก่อนกดปุ่มซื้อสลากแล้วก็เลือกซื้อ นะครับอย่างเช่นผมเลือกซื้อ2ปีกดเลือก2ปีปุ๊บแล้วก็กออกเงินไปนะครับมันจะหักบัญชีนะที่เป็นบัญชีที่ผูกเอาไว้นะครับกดเลื่อนเพื่อส่งปับ๊บนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะกดยืนยันมันก็จะโอนเงินไปแล้วก็จะบอกจํานวนหน่วยนะส0งพบาทนะครับหน่วยละ100ก็ได้ยี่สิหน่วยนี่นะครับก็ได้เป็นเพสลิปเรียบร้อย สลากออมสินนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้เป็นสลากที่เป็นเลขหน่วยของมันว่าคุณซื้อมาหน่วยนี้ถึงหน่วยนี้นะครับคุณก็ไปรอรุ้นเลยของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจหรอกผมก็ซื้อทิ้งเอาไว้นะใช้คําว่าซื้อทิ้งเอาไว้เลยนะซื้อทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวรอมันรอมันถูกมันก็จะโอนเงินเข้าเองแหละเราไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกแต่ใครอยากรุ้นก็เข้าไปรุ้นทุกๆเดือน